สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนจะมานำเสนอโครงงานการทำพิมเสน โดยก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวทีละคนก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมนายชาติโชติชุ่มจิตม.5/1เลขที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนกรชัยสิริสุวรรณเลขที่ 12ม.5/1ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรณบาดอสเลขที่ 47ม.5/1ค่ะ เริ่มแรกนะคะ พิมเสนเป็นสมุนไพรที่มีการใช้มาอย่างยาวนานในภูมิปัญญาไทย นิยมมาใช้ในการบรรเทาอาการวิงเวียน หน้ามืด คลื่นไส้ และช่วยให้รู้สึกสดชื่นค่ะ โครงงานนี้จึงมุ่งเน้นการศึกษาขั้นตอนและวิธีการทำพิมเสน รวมถึงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย และเพิ่มพูนความรู้ด้านสมุนไพรที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ ส่วนต่อไปที่มาและความสำคัญนะคะ ที่มาของโครงการนี้เกิดจากความสนใจในสมุนไพรไทยที่มีคุณค่าต่อสุขภาพค่ะ โดยเฉพาะพิมเสนซึ่งถูกใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ทั้งช่วยแก้อาการวิงเวียน หน้ามืด คลื่นไส้ และยังทำให้รู้สึกสดชื่นค่ะ ปัจจุบันผู้คนเริ่มหันมาสนใจสมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพมากขึ้น พวกเราจึงเห็นความสำคัญในการศึกษาวิธีทำพิมเสนด้วยตนเองค่ะ ไม่เพียงแต่ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาไทย แต่ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอีกค่ะ
ส่วนจุดประสงค์ครับ เพื่อช่วยในการทางการแพทย์ครับ เช่น ช่วยคนที่จะหมดสตินะครับ ลดอาการปวดเมื่อยตามตัวนะครับ เป็นต้น เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการทดลอง หรือการผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ เทคโนโลยีของผลงานที่ใช้ที่ได้พัฒนาขึ้นนะครับ พิมเสนน้ำที่มีสรรพคุณในการแก้วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย คัดจมูก และอื่นๆนะครับ ใช้วัสดุที่มีราคาถูก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุที่มีราคาถูก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีการนำเอาของที่ไม่ได้ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การกลั่นด้วยเอทานอลซึ่งเป็นวิธีที่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังใช้ในการแข่งขันกีฬาเพื่อช่วยนักกีฬาที่จะหมดสติด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการทำของเรานะครับ โดยเราจะมีส่วนผสมอยู่ก็คือพิมเสน การบูร เอทานอล เมนทอล และน้ำมันยูคาลิปตัสนะครับ ในอัตราส่วนที่เท่ากัน โดยเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกันนะครับจนกลายเป็นพิมเสนน้ำ ต่อไปก็จะเป็นประโยชน์ของผลงานเรานะครับ พิมเสนน้ำมีประโยชน์หลักในการสูดดมเพื่อแก้อาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย และคัดจมูก และใช้ทาภายนอกเพื่อบรรเทาอาการเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยแมลงสัตว์กัดต่อย นอกจากนี้กลิ่นหอมเย็นของพิมเสนน้ำยังช่วยรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และคลายความเครียดได้อีกด้วยสำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ